ครับสวัสดีครับ มื้อนี้มาพบมาพ้อกัน มาพ้อกันคือเก่าล่ะครับกับ บ่าวเจ๋งคนอุบลครับผม ครับ มื้อนี้ถือโอกาสดีๆ มาเรียนว่าวให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะครับเนาะ สำหรับว่าวตัวนี้ ก็เป็นว่าวขนาดแบบนึงได้สองเมตรนะครับ สีแดง ว่าวตัวนี้บ่าวเจ๋งคนอุบลกะแบ่งให้พี่น้องทางจังหวัดอุบล บ้านขี้เหล็กอำเภอม่วงสามสิบเด้อครับไปเล่นครับไปร่วมกันสืบสานอนุรักษ์ วัฒนธรรม ว่าวจุฬาสูตรเปิดช่องบ่าวเจ๋งคนอุบลครับผม ครับ ตัวนี้ก็ขนาดสองเมตรเด้อครับสำหรับไผมักคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์อ้ายฝากด้วยนะครับ ไผมักคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เด้อครับ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเป็นสักหนึ่งกำลังใจในการเฮ็ดคลิปนี้ผมนี่เด้อครับ สำหรับว่าวตัวนี้ก็ว่าวตัวใหม่นะครับเนาะ สองเมตรเดี๋ยวมาเบิ่งกันครับ เป็นยังไงเนาะขึ้น ครับสิเป็นยังไงเนาะครับเนาะฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อครับ ครับว่าวตัวใหม่ครับเพิ่งเฮ็ดแล้วมันมาดเลยครับมื้อนี้เฮ็ดสองตัว ตัวสีน้ำเงินครับ ตัวหนึ่งร้อยห้าสิบเซนก็ว่าสิเฮ็ดสิลองยามมื้อแลงครับเพราะว่าธนูยังทันแล้วสิลองจุฬาก่อนครับ ครับ นี่ครับ สิลองจุฬาก่อนครับ ปีกบนขนาดสิบห้ามิลปีกล่างขนาดสิบสี่มิล โดยประมาณครับ เดี๋ยว มาชมครับว่าสิขึ้นหรือสิเป็นจั่งใดเนาะครับเนาะ ตัวนี้ลอกกันปีกหักนะครับปีกแตกส่วนมากไม้จะแตกที่ซื่อขอนะครับซื่อขอเดี๋ยวตอบทุกคอมเมนต์นะครับ ไม้จะมากแตกซื่อขอคันเฮาลอกไว้นี่คือไม่มีแตกครับมีแต่หักหักออกไปเลย นะครับเนาะ ส่วนประกับตัวนี้สามารถสูดขึ้นสูดลงได้เฮ็ดแบบนี้นะครับคันว่าบ่พอหัวเฮาก็ยับขึ้นไปคันว่าหนักหัวเฮาก็ยับลงมาเนาะครับเนาะ ครับเดี๋ยวมามึงกันครับ คุณครับอ้ายเพิ่น ธนูตั้งไว้อยู่ระดับเสียงกลาง เสียงกลางนักซ่าครับผม ครับสองเมตรเด้อพี่น้องครับครับสายจวดครับพุ่นครับว่าอ้ายเพิ่นก็เรียนอยู่ตัวหนึ่งครับเดี๋ยวมามึงกันครับเดี๋ยวได้แป๊บหนึ่งเด้อ เดี๋ยวนะครับพี่น้อง ผมขออนุญาตวางกล่องก่อนเด้อครับ จะเข้า ครับ ขออนุญาตวางกล่องก่อนนะครับจะเข้า ครับ วางกล่องนะครับตั้งกล่องก่อนแบบหนึ่ง เออเด้อพี่น้อง เอาเอาไอ้เอา ขึ้นแล้วครับเดี๋ยวขึ้นไปหาอ้ายเพิ่น โอ้ยดึงมาอยู่ จัวป่ะ ดันไหวป่ะ แน่นสุดเฮียง เดี๋ยวเด้อ มา บ่เอียงบ่ เมื่อกี้เรียน เมื่อกี้เรียนมาหาอ้ายเพิ่นครับ พี่น้อง ดึงแห้งไว้ นี่ก็ขึ้นเรียบร้อยแล้วครับ ครับ มุเอียงไป
ลองลมมีแห้งอีกก่อน
เดี๋ยวจะลองมึงลมโอ้ย นี่ใส่เสือกสายพานเด้อครับพี่น้อง โอ้มีซิดแมปได้ได้แบบนี้ ไปไปฝุ่นก็น่าปะเอ้าเป้าเก้วะนะ ฝุ่น คือมันมาเก็บเอาเอา โอ้ย สั้นครับพี่น้อง สองเมตรครับ อู้จังหวะมันดึงเนาะ
อืม ดึงตรงมานำ
เฮ็ดเดียวครับพี่น้อง เดี๋ยวเราต้องมึงก่อนครับเรื่องว่าลมมันสิแห้งส่ำใดเนาะครับเนาะ ลมมันแห้งตอนนี้ลมยังบ่แห้งครับเต็มสิบผมให้สัก เต็มสิบให้สักเจ็ดครับ แบบสั้นเลยครับ ครับ โอ้แมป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  ขึ้นสูงหลาย แม่นกินไปฟังคนเดียวไอ้ ได้ที่ไอ้อักที่เห็นผมไม่น่าหนึ่ง เดี๋ยวผมจะลองเรียนมึงได้
อืม อ่า
ก็ได้ยังหรอกผมว่า
บ่บ่บ่เอียง
ไม่เคยเลยนะ
อู้สั่นแฮง
เชือกไม่ใหญ่
ไป นี่ เขาบอกเกมเนี่ยอ๋อมันขึ้นมายุ่งมาเนี่ยนี่
อู้ลุ่ม อู้ลุ่มแบบแห้ง
อู้สั่นแฮงครับ
ไปแบบนี้ว่าวะ อุ้ยตายตายตาย เบิดก็เบิดไปเลยไปลุ่มก็ได้
อืม
นี่ครับกำลังปล่อยเสือกครับผมนั่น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 โอ้ย
ดึงไว้
ยังนักหัวอยู่ โอเคครับ
หืม
สำหรับว่าวตัวนี้ผมก็ลองยิงพวกข่าวนะครับนอกตอนนี้ก็จะมืดแล้วครับ ครับเดี๋ยวผมจะปรับจูนแปลงอีกนิดนึงครับผมเนาะ ครับตอนนี้แบตก็จะเบิดครับ สำหรับใครเขามาแล้วมาคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นสักหนึ่งกำลังใจในการเฮ็ดคลิปนี้ให้บ่าวเจ๋งด้วยครับเจอกันใหม่ครับมื้อนี้ก็เป็นวันที่ห้ามกราคมเนาะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับสวัสดีปีใหม่ครับผมสวัสดีครับ
นี่ครับ